สวัสดีค่ะวันนี้เนี่ยนะคะเราก็จะมาพูดถึงนะคะสำหรับเรื่องราวนะคะของทางคณะหมอลำเสียงวิหคนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะเรื่องราวที่เราเนี่ยนะคะจะมาพูดถึงกันนะคะสำหรับผลงานนะคะของทางคณะหมอลำเสียงวิหคก็อย่างที่เราเห็นกันดีนะคะว่าตอนนี้เนี่ยหมอลำเสียงวิหคนะคะก็ถือได้ว่ามีการเดินสายออกงานนะคะในหลายๆงานเลยแล้วแต่ละงานนะคะก็เรียกได้ว่าปังมากจริงๆนะคะแฟนๆก็ต่างได้มีการติดตามนะคะแล้วก็ต่างมีการพูดถึงกันเนี่ยอยู่เรื่อยๆเลยนะคะเกี่ยวกับผลงานนะคะของทางคณะหมอลำเสียงวิหคส่วนใหญ่เนี่ยนะคะก็จะเห็นได้เลยว่าออกงานแทบจะทุกวันเลยนั่นเองนะคะก็ถือได้ว่าทีมงานแต่ละคนเนี่ยนะคะก็คือจัดใหญ่จัดเต็มนะคะแล้วก็ทุ่มเทกับงานกันมากๆแล้วก็บอสทั้ง3เองนะคะก็ถือได้ว่าแบบว่าปรับปรุงโชว์พัฒนาโชว์อะไรต่างๆเนี่ยให้ดีขึ้นแล้วก็นำ feedback ที่แฟนๆเนี่ยนะคะได้มีการติชมเนี่ยมาพัฒนาปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้นอยู่ตลอดเลยนะคะทางบอสเนี่ยก็ได้บอกนะคะว่าก็น้อมรับทุกคำติชมนะคะแล้วเราก็จะเห็นได้เลยว่าตั้งแต่เปิดฤดูกาลแรกๆจนมาถึงปัจจุบันเนี่ยก็มีการปรับเปลี่ยนหลายๆอย่างนะคะให้ดีขึ้นเนี่ยปรุงนะคะแล้วก็แบบว่าทำโชว์ต่างๆเนี่ยออกมาเพิ่มเติมเนี่ยเยอะมากๆอย่างที่เรานะคะก็ได้เห็นกันว่าตอนนี้เนี่ยหมอลำเสียงวิหคก็มีศิลปินนะคะหลายๆคนเลยนะคะที่ต่างเข้ามานะคะอยู่กับทางคณะหมอลำเสียงวิหคก็คือเยอะจริงๆนะคะเราก็ได้เห็นกันนะคะก็ถือได้ว่าแฟนๆเนี่ยนะคะก็ได้แต่ติดตามแล้วก็สนับสนุนนะคะแล้วก็ต่างมีการพูดถึงนะคะเกี่ยวกับผลงานนะคะของทางคณะหมอลำเสียงวิหคเนี่ยอยู่ตลอดรวมทั้งศิลปินใหม่ที่เข้ามาเนี่ยนะคะก็เรียกได้ว่าแต่ละคนเนี่ยมากความสามารถจริงๆนะคะเราก็ถือได้ว่าได้เห็นความเปลี่ยนแปลงนะคะไปในทางที่ดีขึ้นของทางคณะหมอลำเสียงวิหคเนี่ยตลอดแล้วก็ feedback เนี่ยดีขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฉากแสงสีเสียงนะคะก็ถือได้ว่าอันนี้เนี่ยหมอลำเสียงวิหคก็คือเป๊ะมากๆอันนี้หลายๆคนก็ต่างชื่นชมกันเยอะจริงๆตอนนี้นะคะก็ได้มีการมาปรับปรุงพัฒนาโชว์ต่างๆนะคะให้มีความอลังการแล้วก็ความยิ่งใหญ่เพิ่มมากขึ้นนั่นเองเท่าที่เราเนี่ยนะคะได้เห็นกันอย่างล่าสุดบอสนกก็ได้มีการมาอัปเดตนะคะเหมือนว่าครั้งนี้เนี่ยก็จะมีการปรับเปลี่ยนนะคะโชว์วงใหม่ด้วยสำหรับโชว์วงนะคะก็ถือได้ว่าเป็นของทีมแดนเซอร์นะคะที่ถือได้ว่าก็สำคัญมากๆเหมือนกันหลายๆคนก็ต่างให้ความสนใจกันเยอะนะคะเกี่ยวกับโชว์วงใหม่นั่นเองครั้งนี้นะคะบอสนกเนี่ยก็ได้มีการออกมาอัปเดตเหมือนกันนะคะโดยบอสนกเนี่ยนะคะก็ได้มีการพูดถึงนะคะเกี่ยวกับโชว์วงใหม่นะคะว่าครั้งนี้เนี่ยก็คือแบบตั้งใจมากๆเลยนะคะแล้วก็หวังว่าจะออกมาโดนใจแฟนๆนะคะโดยบอสนกนะคะก็ได้มีการโพสต์นะคะว่าด่วนโชว์วงใหม่ใช้ไรกว่าเดิมกับหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรปังมากๆครับโดยการฝึกซ้อมโดยครูเบลอลังการโชว์นั่นเองนะคะก็ถือได้ว่าครั้งนี้เนี่ยจัดใหญ่จัดเต็มนะคะกับโชว์นี้เนี่ยเยอะมากๆแล้วก็น่าจะยิ่งใหญ่จริงๆนะคะ รวมทั้งอย่างล่าสุดนะคะบอสนกก็ได้มีการมาอัปเดตเหมือนกันว่าก็มีโชว์ใหม่นั่นเองนะคะแฟนๆก็สามารถรอติดตามกันได้นะคะสำหรับโชว์ใหม่ของวงหมอลำเสียงวิหกนะคะ ในครั้งนี้ก็ถือได้ว่าแบบว่าเราก็ได้เห็นความตื่นตาตื่นใจ แล้วก็ความน่าตื่นเต้นของหมอลำเสียงวิหกเนี่ยตลอดเลย เพราะว่ามีการปรับเปลี่ยนโชว์นะคะแล้วก็แบบว่าพัฒนาขึ้นเนี่ยอยู่ตลอดนะคะ เราก็ได้เห็นในหลายๆรูปแบบอย่างฤดูกาลที่3เนี่ยนะคะ เราก็ได้เห็นหมอลำเสียงวิหกเนี่ยในหลาย ๆ รูปแบบจริง ๆนะคะ ก็ถือได้ว่าครั้งนี้นะคะ หมอลำเสียงวิหกได้มีการออกมาอัปเดตกันยังไงก็อย่าลืมส่งกำลังใจนะคะ ให้กับทางคณะหมอลำเสียงวิหกกันได้นะคะ ก็เชื่อได้เลยว่าก็น่าจะมีผลงานนะคะ ออกมาให้เราเนี่ยได้ติดตามกันยังไงก็อย่าลืมรอติดตามนะคะ ว่าโชว์ใหม่ครั้งนี้เนี่ยจะยิ่งใหญ่สมการรอคอยของแฟนๆแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอามาพูดถึงกันอย่างแน่นอนและนี่แหละค่ะก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวที่เราได้มีการมาพูดถึงกันสำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้เนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ